สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Mini World นะครับทุกคนครับเอ่อกับเวอร์ชันใหม่ที่ระบบการเลี้ยงสัตว์นี่บอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะทุกคนนะจนหลายคนนี่ต้องงงเลยนะครับ เออเราเริ่มจากเนี่ยเห็นไหมทุกคน เออ ไก่นะครับทุกคนครับ ให้ดูนะทุกคนนะ มันจะไม่กินเมล็ดผักเมล็ดข้าวอะไรแล้วครับเนี่ยเออเอาข้าวให้กินก็ไม่กินเอาอะไรให้กินคือไม่กินแล้วครับทุกคนครับ แต่มันจะเดินตามสิ่งนี้แทนครับเนี่ยเห็นไหมทุกคน อืม ก็คืออาหารของสัตว์นั่นเองครับทุกคนครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะอ่า craft ได้นะทุกคนนะ อันนี้ก็คือ grass feed ครับก็คืออ่าสำหรับสัตว์ที่กินพืชนะทุกคนนะ ส่วนอันนี้ก็คือสำหรับอ่า meat feed นะครับสำหรับสัตว์ที่กินเนื้อนะทุกคนนะ อันแรกก็จะใช้ข้าวกับแครอทบวกกันเห็นไหมทุกคนเออครับจะใช้ข้าวกับแครอทนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือใช้น่องไก่กับเนื้อปลานะครับ ทุกคนครับในการ craft นะทุกคนนะ วิธีการนะทุกคนนะ อ่ะเราจะลองดูนะครับว่าเออเราก็ต้อง craft สิ่งนี้มาก่อนทุกคน เออ เป็นเครื่องให้อาหารไก่ เออ เห็นไหมไก่มันจะแบบ เดินตามเราที่ถืออาหารไก่ได้นะ เออ ต้องใช้อาหารไก่ในการล่อมันครับทุกคนครับ ก็คืออาหารสีเขียวนะทุกคนนะ อืม เสร็จแล้วถ้าพี่เอาอาหารนี้ใส่ลงไปในนี้เห็นไหมครับ ทุกคนครับ มันก็จะเหมือนมีหญ้า เออ ใส่เข้าไปจนเต็มได้แบบนี้ด้วยนะ ใส่ได้หลายครั้งนะครับ อ่ะ แล้วลองดูนะครับ เดี๋ยวมันจะกินหรือเปล่านะทุกคนนะ เนี่ย พอเรามาดูครับเนี่ย อย่าง อย่างวัวนะ เออ เนี่ย เอาข้าวให้กินไม่กินแล้วนะครับ ทุกคนครับ เอาอย่างอื่นให้กินไม่กินแล้วนะทุกคนนะ แต่ถ้าเป็นอาหารครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมตรงดิ่งมาหาเลยทีเดียวครับเนี่ยเห็นไหมทุกคน เออ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เป็นอาหารแทนครับเนี่ย ก็เป็นเอาหญ้าใส่แบบนี้นะทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะมากินหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมากิน อ่า เมื่อไหร่ถ้ามันหิวเนี่ยมันก็จะมากินเองอะนะทุกคนนะ ถ้าแล้วถ้ามันกินปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะออกลูกได้นะครับ อ่า ส่วนหมู หมูนี่เห็นไหมหมูตามทุกอาหารนะพี่บอกเลยว่าหมูนี่คำอธิบายมันบอกว่าหมูนี่กินได้ทุกทุกอย่างครับทุกคนครับ อืม มีหมูมีลิงแล้วก็นกกระจอกเทศนะทุกคนนะ เออ สามารถกินได้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาใส่เข้าไปแบบนี้ทุกคนนะนี่เป็นเนื้อนะครับ เออ อันนี้เป็นเนื้อนะอาหารแดงที่เป็นเนื้อ อืม ส่วนอ่าตัวนี้ก็ต้องกินอาหารเขียวอยู่แล้วนี่เห็นไหมทุกคนตามมาแล้วครับ เนี่ยก็เอาใส่เข้าไปนะครับ ส่วนหมา หมานี่อ่าเหมือนเดิมนะทุกคนนะ เราต้องทำให้มันเชื่องก่อนโดยการเอากระดูกแปะนะทุกคนนะปึ๊บไม่ได้นะครับปึ๊บปึ๊บนี่ได้แล้วครับทุกคนครับ ได้มาหนึ่งตัวละปึ๊บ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 ปิ๊งปิ๊งนะครับ ทุกคนครับ เสร็จแล้วเราจะเอากระดูกเอาอะไรให้มันกินไม่ได้แล้วทุกคนเห็นไหมแล้วก็ให้มันนั่งครับทุกคนครับเอ้ยหมายังกินเนื้อได้อยู่นะยังกินน่องได้อยู่ครับเนี่ย เออ กินน่องแล้วมันจะขึ้นเป็นขีดขีดแบบนี้ครับทุกคนครับ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เวลากินน่องแล้วมันขึ้นเป็นขีดขีดครับทุกคนครับ ให้มันนั่งครับทุกคนครับ ให้มันนั่ง อืม ถ้านั่งมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ ไปอยู่ใกล้ๆกันดิ มันมันต้องมีพงหญ้าเหรอ ทำไมมันต้องขึ้นรูปพงหญ้าขึ้นมาครับทุกคนครับเออเดี๋ยวพี่ลองดูก่อนนะว่าเราลองใส่บล็อกหญ้าลงไปครับทุกคนครับอืม อันนี้ก็คือบล็อกฟางนะทุกคนนะก็คือบล็อกข้าวมัดครับทุกคนครับเออก็เอาข้าวมามัดนั่นเองนะทุกคนนะจะลองแปะแปะไว้ตรงนี้นะครับอ่ะ ลองดูนะทุกคนนะเสร็จแล้วนะครับเอาเนื้อให้มันกินใหม่ครับทุกคนครับเนื้อเน่า กินเข้าไป นี่ครับทุกคนครับมันก็จะวิ่งดมตูดกันแล้วครับทุกคนครับแล้วก็ออกมาเป็นหมาน้อยแล้วทุกคนเออหมาน้อยกินไม่ได้หมาน้อยกินไก่ไหมไม่กินครับทุกคนครับเออต้องมีไอ้นี่ด้วยต้องมีฟางวางไว้แบบนี้ด้วยทุกคนแต่เราค่อยมาให้มันใหม่ให้มันนอนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ให้มันนอนรออยู่ตรงนี้ก่อนไอ้หมาน้อยก็นอนรออยู่ตรงนี้นะอย่าเพิ่งตามมานะเอามาดูนี่ก่อนครับทุกคนครับ ใช้อ่าไก่ย่างแบบไหนทุกคนนะในการจับมันในพี่จำไม่ได้ละทุกคนอาจจะต้องเป็นแบบไก่ใหญ่ไก่ใหญ่นะทุกคนนะอาจจะต้องเป็นไก่ย่างใหญ่ อ๋อตอนนี้มันไม่มีไก่ใหญ่มันกลายเป็นไก่แบบนี้แทนทุกคนเป็นไก่ถังเออรอเอาไก่ถังให้ดิ อ่าได้จริงๆทุกคนเออต้องเป็นไก่ถังครับ เออนี่เห็นไหมได้แล้วทุกคน อ่ะแล้วมันก็จะเดินตามไก่ถังนะเออเดินตามไก่ถังแต่ถ้าไม่มีไก่ถังก็ไม่เดินนะครับเดินตามไก่ถังอยู่นะครับเอาไก่ถังให้กินนะทุกคนนะ ไม่ได้แล้วนะครับอืมเดินตามไก่ถังแต่ไม่กินไก่ถังแล้วนะทุกคนนะเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับเอ่อ อ๋อนี่ทุกคนเห็นไหมพี่จะเอาสิ่งนี้ให้มันครับเออก็คือเอาไก่ไก่ดอกไม้นะทุกคนนะก็คือไก่ที่มีดอกเรด เรดกาวาเนี่ยนะทุกคนนะเรดอากาวาครับแต่ว่ามันขึ้นนี่ครับทุกคนเห็นไหมต้องมีฟางเหมือนกันจริงๆด้วยเนี่ยทุกคนเออต้องมีฟางอันนึง มันถึงจะผสมพันธุ์กันเฮ้ยอ๋อเหมือนมีแบบมีรังนะทุกคนนะเอาไว้เลี้ยงลูกน้อยครับเออนี่เป็นอะไรที่แปลกใจมากเป็นอะไรที่แปลกใจมากแล้วอาหารนี้มันกินได้ไหม อืม อาหารนี้กินไม่ได้นะครับทุกคนครับเออไอพวกที่อ่าได้รับการแทมนี่คือกินไม่ได้นะ ต้องใช้เป็นอาหารนี้ครับทุกคนครับเป็นไก่ อ่าตัวนี้นะทุกคนอ่ะมาดูกับนกกระจอกเทศบ้างทุกคนนกกระจอกเทศนี่เมื่อก่อนเราใช้อ่า ตัวนี้นะทุกคนเนาะ ในการแทมนะครับ อ่าได้อยู่นะทุกคนนะได้อยู่นะครับ อ่ะปิงปิ้งนะครับทุกคนครับปิงปิ้งนะทุกคนนะ ปิงปิ้งนะครับเนี่ยตามมาแล้วนะทุกคนนะต่อไปนะครับวิธีการที่จะให้มันผสมพันธุ์กันนะทุกคนนะเมื่อก่อนเราก็ใช้น้ำรู้สึกว่าจะเป็นน้ำนี่แหละ อ่าน้ำแตงโมนี่แหละนะทุกคนนะ นี่ครับวิ่งตามมาเลยนะทุกคนนะกินน้ำแตงโมเข้าไปครับเห็นไหมเสร็จแล้วมันจะขึ้นบอกว่ามันต้องการเหมือนกองฟางครับทุกคนครับเนี่ยมันถึงจะต้องผสมพันธุ์กันนะทุกคนนะโอเคสรุปเลยนะครับทุกคนครับไอตัวที่เราต้องแทมมันนะทุกคนนะมันก็จะคล้ายๆเดิมเออแต่ว่าเราต้องมีกองฟางด้วยครับมันถึงจะผสมพันธุ์สัตว์ได้นะทุกคนนะเออเนี่ยมีคนหลายคนถามพี่มาว่าไปดูคลิปเก่าแล้วลองทำตามแล้วมันมันไม่ได้นะทุกคนนะก็คือมันต้องมีกองฟางด้วยนะครับทุกคนครับก็คือเอาข้าวนะทุกคนนะมาคราฟรวมกันนะทุกคนนะส่วนเจ้าตัวอื่นนะครับนี่เห็นไหมครับทุกคนครับ เออเจ้าตัวอื่นก็ต้องมีอาหารสัตว์ให้มันในรางแบบนี้ครับเดี๋ยวมันกินแล้วมันก็จะปิ้งปิ้งกันเองนะครับทุกคนครับแล้วตัวนี้ทำไมมันไม่ปิ้งครับทุกคนครับบังคับให้มันกินก็ไม่ได้ด้วยนะอืมบังคับให้มันกินก็ไม่ได้ด้วย เออ กินสิกินแล้วก็ผสมพันธุ์กันสินี่ทุกคนมันกินแล้วมันปิ้งปิ้งนะครับแต่ว่ามันกินไม่พร้อมกันไง อืมตัวหนึ่งกินอีกตัวหนึ่งไม่กินครับทุกคนครับ นี้ยังไงดีเราเอารางวางเยอะๆดีไหมเออเอารางวางเยอะๆ เพื่อบีบบังคับมันนะครับทุกคนครับเอ้ยเอาวางต่อกันได้อย่างนี้ด้วยนะเออรางนี้เอาวางต่อกันยาวๆอย่างนี้ได้ด้วยนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็เอาอาหารใส่ให้มันเยอะๆเลยครับทุกคนครับอ่ะกินไปกึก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 ไปครับทุกคนครับกึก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 แล้วก็หัวใจมันก็จะขึ้นนะครับทุกคนครับ อืมอย่าบอกว่ามึงต้องมีกองฟางเหมือนกันนะ เอ้ยมันต้องมีรังไข่โอเคครับทุกคนครับตัวนี้ต้องการรังไข่ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็วางรังไข่ให้เขาหน่อยครับทุกคนครับ อ่ะ รังไข่มาละรังไข่มาละลืมไปเลยว่าไก่มันต้องมีรังไข่เพื่อจะออกไข่ได้นะทุกคนนะอ่ะโอเคครับแค่วางรังไข่อันหนึ่งก็พอทุกคนนะให้มันมาเดินเต้นๆรอบๆกันครับทุกคนครับแล้วมันก็จะออกลูกมาเองครับทุกคนครับอืมแล้วเดี๋ยวเจ้าหนูนี่มันก็จะมากินอาหารอะไรของมันเองอะนะทุกคนนะส่วนเจ้าทางนี้ครับทุกคนครับเจ้าทางนี้ เราต้องบีบบังคับให้มันกินอาหารให้ได้เราจะได้รู้มันต้องการอะไรครับทุกคนครับพี่เดาว่าต้องเป็นกองฟางนั่นแหละนะทุกคนนะพี่เดาว่าเป็นกองฟางนะครับลองให้ดูนะครับลองให้ดูนะ ดูก่อนนะทุกคนนะดูก่อนสาธุชนทั้งหลายนี่ครับมันกินข้าวแล้วมันก็จะฟูเลือดด้วยนะทุกคนนะเออมันเติมเลือดตัวเองด้วยครับตัวนี้กินแล้วหัวใจขึ้นแล้วครับไอตัวนี้กินแล้วมันเติมเลือดเฉยๆนะต้องต้องกินอีกทีนึงนะครับ เอ้ยหิวซะ หิวซะอ๋อต้องการกองฟางเห็นไหมทุกคนเออต้องการกองฟางจริงๆเพราะฉะนั้นหมูก็ต้องการกองฟางเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็ต้องการกองฟางพี่บอกเลยกองฟางเท่านั้นที่ครองโลกแน่นอนทุกคนอืมแสดงว่าเวอร์ชันใหม่ต้องมีกองฟางเออเอาไว้หลอกล่อสัตว์ให้มากินเออ เออให้มาผสมพันธุ์กันนะนะทุกคนนะ แล้วนะครับนี่นี่พี่จะเอาแบบนี่หมูนี่กินได้ทั้งหญ้าทั้งอาหารแน่นอนครับทุกคนครับ อืมดูนะทุกคนนะ จะได้หรือเปล่าเออดูซิว่าหมูจะได้หรือเปล่านะครับทุกคนครับเนี่ยแม่มีกองฟางแล้วออกลูกเลยทุกคนเออเหลือหมูอย่างเดียวละ ที่ยังไม่ยอมออกลูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไก่ออกลูกได้ ไม่มีไข่อ๋อเวลาวางรังไข่มันจะมาไข่ไว้ตรงรังไข่ทุกคนลองดูนะทุกคนนะลองวางรังไข่ไว้ หลายๆอันเสร็จแล้วอ่านกเพนกวินนกเพนกวิน นกเพนกวินกินอาหารเนื้อครับทุกคนครับเออนกเพนกวินกินเนื้อ เห็นไหมเออตัวนี้ก็ออกลูกแล้วนะเหลือหมูอย่างเดียวนะครับหมูจิ้มปิ้งละหมูปิ้งปิ้งตัวหนึ่งละอีกตัวหนึ่งไม่ยอมปิ้งปิ้งนะครับทุกคนครับอีกตัวหนึ่งไม่ยอมปิ้งปิ้ง อืม กินเสียเถิดกินเสียเถิดจะเกิดผล เออนี่เห็นไหมทุกคนได้ละเนี่ยโอ้โหแล้วหมูออกทีสี่ตัวโอ้ my god หมูออกทีสี่ตัวเลยทุกคนหนูมันยอดเยี่ยมครับทุกคนครับเออไว้วิธีการเลี้ยงสัตว์แบบใหม่นะทุกคนนะเราต้องเติมอาหารให้มันโดยการนี่ครับทุกคนครับทำอาหารสัตว์มาแบบนี้ครับแล้วก็มาทำรางวางแบบนี้นะทุกคนนะเออทีนี้มาอ่านรายละเอียดกันครับทุกคนครับอันนี้ใช้เลี้ยงไก่นะทุกคนนะอืมใช้เลี้ยงวัวใช้เลี้ยงแกะนะครับทุกคนครับเอ่อหรือว่าหมูลิงกับอ่าเจ้าตัวนกกระจอกเทศนี่คือมากินได้แต่นกกระจอกเทศที่แทมแล้วนี่เราต้องใช้ของอีกแบบหนึ่งนะก็คือน้ำเอ่อน้ำไอ้นั่นเองทุกคนอะไรนะน้ำแตงโมนะทุกคนนะโอเคส่วนอาหารเนื้อนะครับเอาไว้เลี้ยงนะครับทุกคนครับแพนกวิน raptor หมีขั้วโลกนะครับเออแล้วก็ไก่ไก่แดงหรือเปล่า red chick นี่คือไก่แดงหรือเปล่าเออแสดงว่าไก่แดงกินได้ทั้งสองอย่างนะเนี่ยอืมโอเคนะทุกคนนะแล้วก็ โอ แอล เอฟ นี่คือตัวอะไรอ่ะ โอ แอล เอฟ โอ แอล เอฟ คือหมาครับทุกคนครับอ๋อวูฟวูฟแล้วตัว ดับเบิลยู มันหายไปเออหมาก็กินเนื้อแดงได้นะครับหมากินเนื้อแดงได้อืมแต่เฉพาะหมาที่ไม่ได้แทมนะทุกคนนะก็คือหมาที่เอ่อไม่มีกระดูกอ่ะอ่ะเนี่ยพี่ปล่อยมันอย่างนี้เลยครับทุกคนครับเออเรามีกองฟางให้แล้วนะเรามีกองฟางให้แล้วนะครับทุกคนครับดูว่ามันจะกินเนื้อแล้วผสมพันธุ์กันออกมาหรือเปล่าครับสำหรับถ้าใครแบบอยากทำฟาร์มหมาเอาไว้ฆ่านะทุกคนนะเออทำฟาร์มหมาเอาไว้ฆ่าครับทุกคนครับเพื่อที่จะเอาหนังนั่นเองนะฟาร์มหนังครับทุกคนครับดูสิได้หรือเปล่านะครับอ่ะกินซะกินซะกินซะมันกินไปตัวหนึ่งแล้วอ่ะอีกตัวหนึ่งนี่นี่ทุกคนเรียบร้อยครับทุกคนครับเออเห็นไหมทุกคนได้ละเป็นเจ้าลูกหมาออกมาเห็นไหมน่ารักไหมเออถ้าใครอยากฟาร์มหมานะทุกคนนะก็สามารถทำได้ครับทุกคนครับโดยการเอาอาหารเนื้อนี่แหละเนี่ยมาเดินตามอาหารเนื้อนะทุกคนนะล่อมันมาที่บ้านแล้วก็มาทำฟาร์มแบบนี้ได้เลยครับทุกคนครับเออเอาไว้ใช้แบบฟาร์มหนังอะนะทุกคนนะเออใช้ได้เลยครับโอ้นี่เป็นระบบการเลี้ยงสัตว์แบบใหม่นะทุกคนนะถ้าเป็นแพนกวินก็ใช้อาหารอันนี้นะครับทุกคนครับอาหารแดงอะนะโอเคเนาะเออส่วนเจ้าพวกนี้นะครับพวกสัตว์ขี่นะครับถ้าเราจะเอาไว้ขี่นะเราแทมมาแล้วนะทุกคนนะอย่าลืมว่าต้องมีกองฟางด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มันผสมพันธุ์กันนะนะอืมส่วนไอ้พวกนี้นี่คือไม่มีประโยชน์เลยครับนอกจากว่าเราจะเอาไว้เลี้ยง raptor แบบที่เราไม่ tame นะทุกคนนะเออเอาไว้แบบเอาไว้ฆ่าเอาน่าจะได้หนังได้อะไรแหละนะทุกคนนะโอเคอืมแบบนี้มันจะเลี้ยงเลี้ยงเสือดาวได้ไหมเสือดาวไม่มีในนี้เนาะทุกคนเนาะเออถ้ามีเลี้ยงเสือดาวได้นะน่าจะดีมากแต่มันเลี้ยงไอหมีขั้วโลกได้นะแต่ดันไม่มีเสือดาวครับทุกคนครับเออเสียดายเอ้ยนี่นี่ไงเสือดาวครับทุกคนครับ leopard นะทุกคนนะลองดูนะถ้าเป็นเสือดาวจะได้ไหมเออลองดูนะครับ จึ๊บ จึ๊บ น่ากลัวจัดๆอะเสือดาวอะ อืมเสือดาวมันเห็นเรามันก็กัดเราเลยนี่เออมันน่าจะเลี้ยงไม่ได้ทุกคนเสือดาวน่าจะเลี้ยงไม่ได้พี่ก็คิดอะไรไปได้เออขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย <laughs> โอ้ยพี่จะเลี้ยงเสือดาวเฉยแล้วดูเสือดาวมันกระโดดขึ้นสองบล็อกได้ทุกคน รู้ว่าเอามันไม่อยู่จริงๆนะทุกคนนะเออนี่อันตรายมาก อยู่ดีเอาเสือดาวมาปล่อยไว้ในเขตเลี้ยงสัตว์ของเรานะครับ